สวัสดีค่ะ นิตามมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ day ที่สองของเส้นทางรวยนะคะ เส้นทางรวยในเวอร์ชั่นที่สองนะคะ วันนี้วันที่สองแล้วไม่พูดร่ำทำเพลงนะ นิตาเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ กระโดดเข้ามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและทำธุรกิจร่วมกับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ก็คือเป็นระบบเป็นระบบขายของออนไลน์ ซึ่ง ใครที่สมัครเข้าไปในระบบก็จะสามารถซื้อของในในระดับตัวแทนได้เลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็น small medium วี ไอ พี super วี ไอ พี นะคะ แล้วแต่ราคาของแต่ละระดับนะ คุณสามารถเข้าไปซื้อในราคาขาย ซื้อในราคาของตัวแทนแต่ละระดับได้เลยตลอดชีพนะคะ ตลอดชีพค่ะ เข้าครั้งเดียวนะคะ แล้วแต่ว่าคุณจะสมัครอยู่ในระดับไหน small medium เอ่อ วี ไอ พี หรือ super วี ไอ พี นะคะ แล้วแต่ ระดับของคุณเมื่อเข้าไปสมัครแล้ว คุณก็สามารถใช้ใช้กินสินค้าซื้อและบอกต่อสินค้าใน ระบบเป็นเป็นเอ่อเกี่ยวกับ ขายของออนไลน์ได้เลย และคุณสามารถเก็บเกี่ยว กำไรต่างๆได้มากมายเลยนะคะ วันนี้นิตาจะมาแนะนำสินค้าที่อยู่ในระบบนะคะ ตัวแรกเลยที่จะแนะนำนะคะอ่าอันนี้ก่อนเมท็อกค่ะเมท็อกเนี่ยต้องกินก่อนอาหารเสริมตัวอื่นๆนะคะ เพราะว่าจะได้ล้างลำไส้เหมือนเป็นดีท็อกลำไส้หัวใจหลอดเลือดต่างๆที่เข้าไปสะสมในร่างกายนะคะ เมื่อกินแล้วเราก็จะเริ่มอาหารเสริมตัวอื่นที่จะสามารถช่วยให้เราอ่ะนิตาแนะนำโกโก้กับชานมนะคะ อีกรสหนึ่งก็คือเป็นกาแฟนะของ เอส เอ็ม สมส่วนมีสามรสด้วยกัน อันนี้ช่วยกระชับหุ่นนะคะหุ่น firm ด้วย ไม่มีน้ำตาลค่ะ ใช้สารแทนความหวาน แล้วก็เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ ช่วยให้คุณกระชับสัดส่วนแล้วก็เรื่องผิวพรรณได้ด้วยนะคะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับบำรุงสายตาค่ะ ใครที่ต้องใช้สายตาเยอะๆนานๆมากๆนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ ทานง่ายมากเป็นรสผลไม้นะคะหนึ่งซองหนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะ ฉีกทานได้เลยเหมือนขนมเลยค่ะนะคะ หรือใครจะชงดื่มกับน้ำดื่มก็ได้นะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าว่านทิพย์นะคะ ว่านทิพย์ ว่านทิพย์สมุนไพรล้างหน้าค่ะ ใครที่ไม่ชอบแบบว่าใช้สบู่ที่มันมีกรดมีด่างเยอะๆนะคะ อันนี้ตัวช่วยเลย ว่านทิพย์เป็น เป็นออยค่ะ ล้างเครื่องเครื่อง อะไรอะเครื่องสำอาง <laughs> ล้างเครื่องสำอางนะคะ นวดหน้าไปด้วยด้วยเลยนะคะ มีกลิ่นหอมของว่านต่างๆนะคะ ว่านมหาหงส์ว่านอะไรอะหลายอย่างเลยนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณได้ด้วยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลย เมื่อเราล้างว่านทิพย์